วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง สถาบันแห่งการเรียนรู้ด้านวิชาชีพ ที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์บุคลากรคุณภาพ สู่ตลาดแรงงานและอุตสาหกรรมยุคใหม่ ด้วยหลักสูตรที่ทันสมัย เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์การศึกษาแบบมีส่วนร่วมกับองค์กรภายนอกที่ทันสมัย มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยยึดมั่นในปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า รู้หน้าที่ มีวินัย ตั้งใจศึกษา พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม ภายใต้ความพร้อมของสถานศึกษา เราจัดการเรียนการสอนทั้งประเภทปกติและทวิภาคี ในระดับปวช และปวส หลากหลายสาขาวิชา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ครอบคลุม 4 ประเภทวิชาได้แก่ 1. ประเภทวิชาอุตสาหกรรม 2. ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ 3. ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ 4. ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
สำหรับผมการได้มาเรียนที่นี่ไม่ใช่แค่การเรียนในห้องเรียน แต่เป็นการที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ทำจริง และได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวันครับ
สาขาวิชาช่างยนต์ ระดับปวช สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล ระดับปวส พัฒนาทักษะการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์และยานยนต์ พร้อมการเรียนรู้ทักษะการทำงานจริงในอุตสาหกรรมยานยนต์ สาขาวิชาตัวถังและสีรถยนต์ ระดับปวช สาขาวิชาอุตสาหกรรมตัวถังและสีรถยนต์ ระดับปวส เน้นฝึกปฏิบัติงานจริง ทั้งการซ่อมตัวถัง และการพ่นสีรถยนต์ ด้วยเครื่องมือมาตรฐาน สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ระดับปวช สาขาวิชาเทคนิคการผลิต ระดับปวส เรียนรู้การทำงานของเครื่องจักรกล เรียนรู้เทคนิคการผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรกล และงานเชื่อมโลหะในอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ระดับปวช สาขาวิชาไฟฟ้า ระดับปวส พัฒนาทักษะในการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรม ฝึกปฏิบัติงานในงานระบบไฟฟ้าภายในอาคารและโรงงานอุตสาหกรรม สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวช และสาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวส เรียนรู้การพัฒนาวงจร การเขียนโปรแกรมควบคุมสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และการติดตั้งดาวเทียม
ที่นี่เราได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติทำให้ผมเข้าใจถึงการทำงานจริง เมื่อถึงเวลาที่ต้องออกฝึกงานในสถานประกอบการ ผมรู้สึกมั่นใจและพร้อมที่จะเข้าสู่ของโลกการทำงานจริงครับผม
สาขาวิชาช่างก่อสร้าง ระดับ ปวช และระดับ ปวส พัฒนาทักษะตั้งแต่การวางแผน ออกแบบ และควบคุมงานก่อสร้าง ทั้งอาคาร บ้านพัก และงานโครงสร้างพื้นฐาน สาขาวิชาการบัญชี ระดับ ปวช และระดับ ปวส พัฒนาทักษะการทำบัญชี การเงิน การตรวจสอบบัญชี และการใช้โปรแกรมบัญชี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับงานธุรกิจ
คุณครูที่นี่ให้คำปรึกษาที่ดีมากค่ะ และคอยสนับสนุนเรา รวมถึงสอนการใช้ชีวิตและการพัฒนาตัวเองค่ะ
สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ระดับ ปวช และระดับ ปวส พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน เพื่อก้าวทันโลกดิจิทัล ทั้งด้านการตลาดและธุรกิจออนไลน์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ระดับ ปวช และระดับ ปวส พัฒนาทักษะพื้นฐานที่สำคัญในยุคดิจิทัล และการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การออกแบบระบบเครือข่าย การจัดการข้อมูล และการแก้ปัญหาระบบไอที สาขาวิชาการโรงแรม ระดับ ปวช และระดับ ปวส เรียนรู้ทักษะการให้บริการระดับมืออาชีพ ทั้งการจัดการห้องพัก การบริการอาหารและเครื่องดื่ม และการบริหารงานในโรงแรม
สิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดนะคะก็คือการมาเรียนที่นี่ค่ะ การมาเรียนที่นี่เนี่ยนะคะทำให้หนูได้ค้นพบตัวเองและมีเป้าหมายในอนาคตที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
สาขาวิชาการท่องเที่ยว ระดับ ปวช และระดับ ปวส ฝึกทักษะการจัดโปรแกรมทัวร์ การนำเที่ยว และการจัดการกลุ่มนักท่องเที่ยว เรียนรู้ทักษะการบริการและการจัดการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ ที่วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง เราเชื่อว่าการเรียนรู้จะเกิดผลที่ดีที่สุด เมื่อผู้เรียนมีความสุข เราจึงส่งเสริมกิจกรรมสร้างสมดุลระหว่างการเรียนและการใช้ชีวิต ทั้งด้านกีฬา ดนตรี การพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตอย่างสมบูรณ์ เรามีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ห้องปฏิบัติการที่ครบครัน และเครื่องมือที่ทันสมัย พร้อมทั้งเครือข่ายสถานประกอบการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกงาน ฝึกประสบการณ์จริง นักเรียนนักศึกษาของเราจึงเป็นที่ยอมรับ และสามารถก้าวสู่โลกการทำงานได้อย่างมีคุณภาพ ความสำเร็จของวิทยาลัย สะท้อนผ่านรางวัลและผลงานมากมาย ทั้งการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ รวมถึงการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นผลงานจากความตั้งใจของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษา นอกจากนี้ วิทยาลัยยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพทางสังคม ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ และโครงการเพื่อชุมชน เช่น โครงการอาชีวะขนส่ง อาสาช่วยประชาชน กิจกรรมศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน โครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่สถานศึกษา แต่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง ไม่เพียงสร้างบุคลากรคุณภาพให้ภาคอุตสาหกรรม แต่ยังหล่อหลอมให้ก้าวสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ ก้าวไปสู่การเป็นเจ้าของกิจการ สร้างธุรกิจของตนเอง
ครับจากเด็กช่างยนต์วันนั้นนะครับ ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของกิจการอู่ซ่อมรถของตัวเองนะครับ ถ้าเราชอบเราลงมือทำเราศึกษาเรียนรู้นะครับความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอนครับ
ผมเรียนช่างไฟฟ้าที่นี่เพราะรู้ว่าไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญ และสามารถต่อยอดธุรกิจได้ จากทำงานบริษัทด้านไฟฟ้า ผมมีโอกาสเปิดบริษัทขยายเขตไฟฟ้าเป็นของตัวเอง เริ่มต้นจากที่นี่ครับ วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงครับผม
และยังมีผู้ที่กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของบุคลากรภายในวิทยาลัย ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับรุ่นน้องอย่างเต็มความสามารถ
การได้กลับมาทำงานที่นี่ถือเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติสำหรับหนูมาก เพราะที่นี่คือบ้านหลังที่สองที่ให้โอกาสให้ความรู้และปูทางสู่อนาคตที่ดี
ตลอดระยะเวลาที่ผมเรียนที่นี่ได้รับความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติทำให้มีความพร้อมและสามารถนำความรู้ไปใช้ในสายอาชีพได้ การที่ผมได้ถ่ายทอดความรู้กับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยทำให้ผมได้เห็นศักยภาพของพวกเขา และเชื่อมั่นว่าวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงของเราเนี่ยจะสามารถสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพออกไปสู่ตลาดแรงงานได้อย่างแน่นอนครับ
ที่วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง เราไม่ได้เป็นเพียงสถานศึกษาที่มอบความรู้และทักษะวิชาชีพ แต่คือบ้านหลังที่สองที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และการดูแลเอาใจใส่จากครูผู้สอน เราเชื่อว่าความสำเร็จของนักศึกษาไม่ได้เกิดขึ้นจากการเรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง การสนับสนุนจากครูและเพื่อน และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเติบโตอย่างมีความสุข เราส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตบริการ มีน้ำใจนักกีฬา และรู้จักทำงานเป็นทีม นักเรียนนักศึกษาของเราไม่เพียงเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ แต่ยังเป็นบุคลากรที่มีคุณธรรม พร้อมสร้างสรรค์สังคมและเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน ที่นี่เรียนดีมีความสุข เพราะเราสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยโอกาส มิตรภาพ และความสำเร็จ